นะครับผมจะว่า
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่กับคุณลุงอะไรครับเนี่ยคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับ
เชย
ชื่อลุงเชยเนาะเนี่ยวันนี้คุณลุงมาทำอะไรครับเนี่ยขายอะไรฮะ
ไอ้เนี่ย
ขายของนะ
ขายของเนี่ย
ขายของชำนะครับ
ครับ
อ่าขายอยู่ตรงตลาดอะไรครับตรงนี้
เขาเรียกท่าแดง
ตลาดท่าแดงโอ้ตลาดท่าแดงอ่าลุงเชยอายุกี่ปีครับปีนี้
แปดแปด
อายุแปดสิบแปดแต่ดูร่างกายแข็งแรงอยู่นะครับแล้วทำไมไม่ไม่นอนพักอยู่ที่บ้านทำไมมาทำไมไม่
มันก็ผมไม่มีลูกครับไม่มีคนหาให้กินต้องหากินเอง
อ๋อก็จะหากินเอง
ครับครับ
แต่เรื่องของสุขภาพก็ยังแข็งแรง
มันก็มันก็พอโอ้ยโรคมีครับโรค
ไม่มีโรคมีอะไร ก็มีแล้วมีความสุขไหมในทุกๆวันนี้
ก็มีความสุขถ้าออกมาขายของได้ไปได้ทั่วงี้ก็มีความสุข
เอาเดินเหินไปนู่นไปนี่ไปนั่นได้
<laughs> ไปนู่นไปนี่ไปได้ถ้าไปไม่ได้ที่ไม่มีความสุขนะ
อ๋อ อ่า
ถ้าไปไม่ได้
แล้วเคล็ดลับเคล็ดลับความสุขคืออะไรครับเคล็ดลับของความสุขในวันนี้
ก็มันก็สบายใจนะแบบว่า ไม่ต้องอยู่ใต้ข้อบังคับใครไปหากิน ที่เหนื่อยก็นอนพักผ่อนหายเหนื่อยแล้วก็ไปหากิน
แล้วที่บ้านมีการปลูกต้นมุ้งต้นไม้บ้างไหมครับ
มีครับมีมีสวน
แล้วต้นไม้ทำสร้างความสุขให้เราด้วยได้ไหมต้นไม้เพราะอะไรครับต้นไม้ทำไมถึงสร้างความ
ได้ครับได้ ได้ ความร่มเย็น
อ้าวความร่มเย็น
บ้านผมมีตะเคียน
อืม
สี่สิบกว่าต้นตะเคียนใหญ่ๆนะของของคนโอ่งนะ
เหรอ แล้วเห็นต้นต้นไม้แล้วมันเป็นความสุขยังไงครับมันมันสร้างความ
มีความสุข เข้าไปอยู่ในนั้นนะกลางวันนะไม่ไม่ร้อนเลยล่ะ
เย็นไหม โอ้ต้นไม้เนี่ยนะ
นะใต้ต้นไม้นะอยู่ใต้ต้นไม้
อ๋อ สำหรับคนที่กำลังท้ออยู่ให้กำลังใจคนคนที่แบบท้อแบบปัญหาชีวิตอายุก็ยังไม่เยอะแต่ทำไมท้อจังให้กำลังใจหน่อย
มันเกี่ยวกับ นิสัยนะแต่เราพูดอย่างนั้นนะ
อ่าอ่า
นิสัยก็เคยสบายมาแต่เล็ก
อ่า
ก็อยากสบายเรื่อยไป
เพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องบ่มเพาะนิสัยของยังไงนิสัยแบบไหนครับ
ครับนิสัยนิสัยหรือสันดานเนี่ยถ้าเรา แบบว่า วันนี้จะไป ดำนาละมันขี้เกียจไปนอนนิดหน่อยอ่า
ขยันหน่อย ขยันสร้างบ่มเพาะความขยันใช่ไหม
อ่า ต้องขยันไปทำตอนนี้มันก็เคยไหม
อ่า อ่าอ่าแล้วมันก็อยู่ตัวเนาะ
ตอนนี้มันก็อยู่ตัวเอง
ยังไงส่งกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อหน่อยนะสู้ๆหน่อยครับ สู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย
<laughs> สู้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 
โอเคครับผม